อะไรให้กับเด็กพันธีสัก้ารอกทครับี่เน่สร้างมันดเหมือนอารมเลยเยะดากนั่นัน ไปกอนละครนับเราสบายแั้วย้มเัีเสื้อกระทิงแดงได้ยินหรือเปล่าคนที่คนที่ขายคนที่ขายเสื้อกระทิงแดงนะลอา

ที่ผออู้สง่สงไปทงงนาน Can you have got nothing, nothing to do, can you move? Hey, please, okay. It's okay. Okay. You, have yeah. right you have the right to remain silent. Everything you saying here is against the you. you have the right to be a lawyer. you have the right. You have the, right, you have the right, ไปเรณีหมดกันหมดเลยครับเดี๋ยวเดินให้พักหานั่งนะครับ ฉันเชิมงมหาศาลบอกเล็กที่พามาเนี่ยฉันเชิงที่สุดในทั้งหมดมอง